ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พวกเราทั้งหลาย ก็ได้ มีโอกาส มาทำบุญ ที่วัดพุทธปัญญา เราได้เริ่มทำบุญ โดยการสวดมนต์ เจริญสมาธิภาวนาร่วมกัน การสวดมนต์ ก็คือการทำความดี ทางกายวาจาและใจ จะใช้เวลาสวดมนต์สั้นๆ สวดมนต์ยาวๆ หรือบางเทศกาล เช่นปีใหม่ อาจจะสวดกันข้ามคืน สวดกันถึงสว่าง ก็ล้วนแต่เป็นการทำความดี ไปเป็นขณะขณะขณะไป เพราะขณะที่เราสวด เราพนมมือขึ้น ก็คือเป็นการสำรวมกาย ไม่ใช้กายนี้ไปเบียดเบียนใคร มือที่พนม ไปยังพระพุทธรูป ใจน้อมนึก ปากกล่าวสรรเสริญคุณ ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งกายวาจาใจก็ ตั้งอยู่ในความบริสุทธิ์ในชั่วขณะที่เราสวดมนต์ เมื่อเป็นอย่างนี้ การสวดมนต์ ก็คือการสร้างความดี ทางกายวาจาใจ ตรงนี้ก็อยากบอกว่าทำที่ไหนก็ได้เหมือนกัน สวดที่วัดก็ได้ สวดที่บ้านก็ได้ เพราะเป็นความดีทางกายวาจาใจ ว่างที่บ้าน สวดที่บ้าน มีโอกาสมาวัดมาเยี่ยมเพื่อนฝูง มาหากัลยาณมิตรกันก็สวดร่วมกัน ก็ได้ความสมัครสมานสามัคคีธรรม ญาติโยมวันนี้มาจากที่ต่างๆ หลายแห่ง แต่ว่ามาอยู่ในห้องเดียวกัน กราบพระพุทธรูป พุทธปฏิมาองค์เดียวกัน มีบทสวดบทเดียวกัน ก็กลายเป็นสามัคคีธรรม อันนี้ความสามัคคี คือพร้อมใจกันทำในสิ่งเดียวกัน ก็ได้สามัคคีที่เป็นรูปธรรม งั้นการสร้างวัด การมีวัด การมีชุมชน ที่มีกิจกรรม ต่างๆ ก็จะต้องมีรากมาจาก ธรรมะ คืออธิบายย้อนกลับไปสู่พื้นฐานทางธรรมะนั้นได้ ต่อกิจกรรมที่เราได้กระทำกัน อันนี้ก็เป็นการได้ทำบุญในเบื้องต้น ทีนี้บุญก็หมายถึงความ โปร่งใจ ความโล่งใจ ความสบายใจ ในพระไตรปิฎก มีผู้ ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทำยังไงให้โล่งใจ มีดีว่างั้น ทำยังไงให้โปร่งใจ พระองค์ตรัสว่าเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ก็ฟังเจริญอริยมรรคมีองค์แปดก็ยาวหน่อย มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมา วาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ ประกอบชีวิตอาชีพชอบ สัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติมีความระลึกชอบ สัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบ ฟังดูแล้วยาวในส่วนของบทท่อง แต่ในส่วนภาคปฏิบัติทันทีที่เรานั่ง นั่งสมาธิเนี่ย ก็อริยมรรคครบหมดเลย อริยมรรคมีองค์แปดครบแปด ฉะนั้นถามว่าเจริญยังไงครับที่โยมทำมา ยี่สิบนาทีร่วมกันนี้เดินในอริยมรรค นั่นก็คือสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง ว่าจิตที่มีกิเลสร้อน จิตที่ว่างหรือกิเลสเบาก็เย็น ในสัมมาทิฏฐิเกิด สัมมาสังกัปปะเราดำริถูกว่าทำอะไรดีถ้าอย่างนั้นเอาวันนี้ทำสมาธิ เป็นวิธีที่กิเลสไม่เกิด สอดคล้องกับข้อหนึ่ง สัมมาวาจา พูดเท็จพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียดไม่มีเอาได้ไปแล้ว สัมมากัมมันตะ เรียกว่า right action เรากำลังทำดีไม่มีข้อสงสัย แล้วก็สัมมาอาชีวะในการดำรงชีวิต right livelihood การดำรงชีวิตอยู่นี้ประเสริฐนัก เพราะไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ต่อไปก็สัมมา วายามะ ความภาคเพียรที่ถูกต้อง เขาก็มีความภาคเพียรกันมากมายใน สายอกุศลก็มี แต่การเพียรอย่างนี้ก็คือ เพียรไม่ให้อกุศลเกิด เพียรที่จะสร้างความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้เกิด ก็เป็นสัมมาวายามะ ต่อไปสัมมาสติแน่นอน สติที่เราใช้คือความระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่ได้แกว่งไปทางเสียเลย เพราะตั้งอยู่เฉพาะหน้าที่เราดำรงอยู่รู้เฉพาะหน้ารู้จริงรู้แท้รู้ชัด นี่สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็ตั้งใจไม่แกว่ง <laughs> ฉะนั้นอริยมรรคมีองค์แปดที่ทำให้ใจโปร่ง ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ก็คือ การเจริญภาวนานี่เอง ที่เราได้ทำกันไปแล้ว งั้นการมาวัดเป้าหมายสูงสุดที่วัดมีให้ก็คือ มาร่วมกันทำความโปร่งใจ โล่งใจ เบาใจใจปกติ อันนี้ หรือว่าถ้าเราอุปมาก็หมายถึงว่า หลังจากที่ได้ใจได้รับอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด การมาวัดก็คือรับอาหารจืดสนิท รับข้าวโอ๊ตใจกัน ชนิดไม่มีน้ำตาล เนี่ยรับแบบนี้แบบจืดๆฉะนั้นมีคนถามว่าไปวัดเนี่ยจืดชืดถูกต้องแล้วต้องมาให้จืด ถ้ามาวัดแล้วตื่นเต้นวัดนั้นจะมีปัญหานะ ถ้าถ้ามาวัดแล้วจืดสนิทมาถูกต้อง ทีนี้บางทีถ้าเราไม่เข้าใจถึงจุดประสงค์สูงสุดของพระพุทธศาสนาที่ปกติที่เย็นที่สงบ ก็พยายามแปลงวัด ให้เป็นสถานบันเทิงขึ้นมา มีอะไรต่างๆให้คนรู้สึกตื่นเต้นเขย่าหัวใจ จริงๆข้างนอกก็เขย่ามาเยอะแล้วมาซ้ำที่วัดอีก วิญญาณก็ดับมอดไปเลย ฉะนั้นการเข้าวัด ก็เพื่อที่จะให้ วิญญาณเนี่ยมีความรู้สึก ใช่ไหม awareness awakeness alertness หรือว่า alive ได้ สี่ เอ แล้วตอนนี้เมื่อก่อน สาม เอ <laughs> ไปคุยกับหมอวิเชียรได้มาอีก หนึ่ง เอ alive ด้วย <laughs> awareness รู้ตัวทั่วพร้อม awakeness เรียกว่าลุกขึ้นหรือว่าตื่น alert ก็คือระวังใช่ไหม alive สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาก็คือ เอ่อ energy ที่สูญไปก็เชิญกลับคืนมา กันด้วยการมาฝึกภาวนาดังที่ได้ ได้ทำกันมานี้ นะอันนี้ก็คือเรื่องที่เราได้ทำไปแล้ว ที่อาตมานำมาพูดก็เป็นกำลังใจ เพราะว่าการฝึกฝนภาวนา ก็เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและกัน ในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมา มีคนถามปัญหาข้อเดียวถึงสามครั้งด้วยกัน นั่นก็คือถามว่า กรรมฐานแปลว่าอะไร เนี่ยที่ปาก็ถามเมื่อวานนี้ ที่วัดก็ถามก็สามครั้ง แสดงว่าน่าสนใจเหมือนกัน คำคำนี้ในทางสังคม ก็ขอชี้แจงขอแปลให้ฟัง คำว่ากรรมะเราได้ยินติดหู เป็นไปในทางน่ากลัวนิดหน่อย แต่ในความจริงคำว่ากรรมะ ภาษาธรรมะ แปลตรงๆแน่ๆว่าการงาน ให้ชาวพุทธทุกคนเข้าใจเลย กรรมะก็แปลว่าการงาน นี่ภาษาบาลีดั้งเดิม ทีนี้ภาษาไทยได้รับอิทธิพลจากภาษาบาลีมาก ฉะนั้นเวลาเรียกอาชีพทำนาเรียกว่ากสิกรรม มันเพราะหน่อย ใช่ไหมฮะเป็นอะไรเป็นกสิกรว่างั้นเออฟังดูเพราะ ใช่ไหมฮะ ดีขึ้น กสิกรกสิกรรม พวกทำงานด้านกฎหมายเขาเรียกว่านิติกร นิติกรแล้วไปทำอะไรกันนิติกรรม คือให้กฎหมายให้มันถูกกฎหมายก็คือให้พาเรื่องนี้ไปทำงานได้นิติกรรม อันนี้ก็คำว่ากรรมที่เราเคยได้ยินกัน บ่อยๆเกษตรกรรม เกษตรกรรมก็คือการทำการเกษตรหรือเหมือนกับกสิกรรม กสิกรรมนี่โดยตัวกสิก็แปลว่าไถกรรมะก็คืองาน ก็คืองานไถเป็นต้นมีหว่านมีอะไรมาทีหลัง อันนี้ก็แปลว่ากรรมะ ทีนี้คำว่ากรรมะ ฐาน ฐานก็แปลว่าที่ตั้ง แปลภาษาอังกฤษแบบคนงูงูปลาปลาก็จะแปล ตรงเข้าไปเลยว่า foundation <laughs> of working <laughs> น่าจะถูกไวยากรณ์ หรือว่า base of working ก็ได้แล้วแต่ ฐานของการงาน อันนี้คำว่ากรรมฐาน ทีนี้ คำว่ากรรมะเนี่ย งานในที่นี้ ก็มีสองงานในชีวิต คืองานกายและงานจิต ทำไมต้องทำงาน ท่านอาจารย์พุทธทาสก็ได้บอกไว้ว่า เพื่อรอด ทำไงทำไมยังต้องทำงานกายเพื่อให้กายรอด ทำไมจึงต้องทำงานทางจิต เช่นมีศาสนา แต่ละศาสนาเขาก็ไปทำงานกัน อาทิตย์พวกเราก็มานี้อีกฝั่งหนึ่งก็ไปทำงานเนาะ บางทีเมื่อคืนวันเสาร์ก็เยอะมาทำงานเหมือนกัน ก็เป็นทำงานทางจิต ทำงานทางกายเพื่อให้กายรอด งานทางจิตเพื่อให้จิตรอด งานทางกายกายรอดก็คือรอดจากหิวจาก บาดเจ็บจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้รอดแน่ถ้าได้ทำงาน ทีนี้ต่อมาก็คือ รอดในทางจิต รอดในทางจิตก็คือไม่ตกต่ำลงไปตามอำนาจของความโลภความโกรธความหลง หรือไม่ต้องกลายเป็นทาสของเวทนา คือความรู้สึกชอบชังจนเกินไป วันนี้ภาคบ่ายเดี๋ยวก็จะต่อเรื่องเวทนา ที่มีผลต่อชีวิตเศรษฐกิจสังคมการเมืองและโลกนะนะ นี่วันนี้ก็จะได้ทำศึกษากัน เรื่องเวทนานะ ที่มีผลต่อชีวิตจิตใจต่อเศรษฐกิจต่อสังคมต่อการเมืองในมุมมองนั้น ต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว ที่เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วซีดีวางอยู่ตรงนั้น ท่านผู้ใดต้องการก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็รับไป ท่านละแผ่นได้ ทีนี้ส่วนเรื่องนี้จะลงในรายละเอียด โดยอาตมามีความตั้งใจที่จะ นำหลักธรรมแก่นๆของพระพุทธองค์เนี่ย มาศึกษากัน ช้าๆ จนกระทั่งเข้าใจ ขึ้นใจต่อไปนี้อย่างเรื่องเวทนานี่อาจจะพูดทั้งปีไปเลยเจอหน้าก็จะพูดเรื่อยๆนะเพราะว่าให้เข้าใจประตูสู่สุขสู่ทุกข์อยู่ตรงนี้ เมื่อพุทธบริษัทเข้าใจ ก็ไม่ต้องไปหาใครให้ตัดกรรมจัดการเอง อยู่ที่เวทนา ไม่ต้องเสีย ค่าผ่านประตูร้อยเหรียญตัดกรรม ถ้าเข้าใจเวทนาอย่างเดียว พอดีมีโยมคนหนึ่งเมื่อวาน คุยเรื่องร้อยเหรียญ ให้ทีมงานตัดกรรมก็ตัดเขาบอกมันคุ้ม เช่นเราโกงมาแสนเหรียญแล้วก็จ่ายแค่ร้อยมันเกินคุ้มเออเขาก็มองอย่างนั้น <laughs> ก็คงไปกันแน่ <laughs> ไปหลอกไปต้มไปตุ้นไปโกงกินคอร์รัปชันใช่ไหม ร้อยเหรียญจบ <laughs> ฉะนั้นอาชีพตัดกรรมเลยร่ำรวยมหาศาลคนที่ คนที่ทำทางตัดกรรมอย่างที่ว่าทำพิธีนี้รวยทุกคนเลยไปดูทรัพย์สินมากมากมายจริงเพราะคนอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้อาจจะเป็นตัวแทนรีเฟล็กให้ฟังเมื่อวานนี้ แต่ทีนี้ถ้าโยมได้ศึกษากรรมฐานแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องไปหาคนอื่นตัด เพราะรู้แล้วว่ากรรมคือการกระทำเช่นเรามีกรรมหนักเช่นสูบบุหรี่อันนี้กรรมหนักเพราะต้องคีบตลอดเวลาเนี่ยมันหนักมากเหมือนกันใช่ไหม คีบมากกว่าคีบก๋วยเตี๋ยวกินข้าวอันนี้ถือว่ากรรมหนัก คือการกระทำทีนี้ทำยังไงจะตัดกรรมนี้ได้ก็หยุดบุหรี่ก็ไม่ต้องคีบก็จบ ต้องไปหาพระที่ไหน <laughs> บอกแล้วก็พาไปทำก็เสร็จแล้ว นะอันนี้ไปทำเองคำว่าตัดกรรมก็คือว่า เลิกการกระทำต่างๆที่มีผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่น อันนี้ฝ่ายไม่ดี หรือว่าเคยเล่นการพนันไปลาสเวกัส เดือนละสี่ครั้ง ตัดกรรมลดเหลือสามครั้งอันนี้ถือว่าตัดกรรมแล้ว แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยจนสิ้นกรรมเลิกกันที ใช่ไหมฮะเนี่ยคำว่าตัดกรรมชัดเจนไหมเนี่ย แบบของพระพุทธเจ้าไม่ต้อง ร่ายเวทมนต์คาถาและเป็นประชาธิปไตย ที่กระจายให้ทุกคนทำไม่ใช่อำนาจใหญ่อยู่ที่พระ เรื่องกรรมเนี่ยเป็นประชาธิปไตยประชาชนทุกคนมีสิทธิ์จัดการกรรมของตัวเองได้ <coughs> นะ ทีนี้คำว่ากรรมฐานก็คือนี้ที่ตั้งแห่งการงาน ทีนี้โดยประเภทก็มีสองอย่างหนึ่งสมถกรรมฐาน ก็แปลว่าที่ตั้งแห่งการงาน ที่จะต้องอาศัยความสงบนะ แต่เวลาโยมปฏิบัติอานาปานสติเนี่ย จะเป็นสมถกรรมฐานตอนไหน ก็ตอนที่จิตตามลมหายใจไม่ทิ้ง หรืออาจจะไม่ต้องตามก็ได้ก็แค่รู้นะว่าเราหายใจอยู่ ใช่ไหมแค่รู้อะ <laughs> รู้คืออย่าลืมไงมันก็หายใจอยู่อะแต่บางทีลืมรู้ ฉะนั้นจุดก็อยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> ลืมรู้ ฉะนั้นมีครูบาอาจารย์หลายคนพยายามสอนใช่ไหมว่าให้ตั้งตรงปลายจมูกบ้างตั้งที่ท้องบ้าง จริงๆแล้วมันก็รู้ทุกคนว่ากำลังหายใจอยู่นะ <laughs> ลองลองไปนั่งดูนั่งตามดู เลยไม่ต้องไปตั้งจุดให้หรอกไปหาจุดเอาเองกันแล้วกัน ไม่ต้องเหมือนกันไม่ต้องเหมือนกันแต่ว่า หายใจนะใช่ไหมโยมรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้กำลังหายใจเนี่ยรู้นั่นแหละรู้นั่นแหละ <laughs> รู้นั่นแหละ ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ผู้รู้พึงรู้ได้ด้วยตนเอง นะอันนี้ก็คือเรื่องสมถะก็คือสงบคามิ่งนั่นเองสงบ <coughs> ส่วนวิปัสสนาก็สวดบทเมื่อกี้เนี่ย ก็คือมองเห็นสังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน คือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าสังขาร ทีนี้เมื่อจิตสงบ พอวิปัสสนาก็รู้แจ้ง การรู้แจ้งนี้ไม่ต้องเมคเรื่องขึ้นมาแต่รู้ตรงนี้ก็รู้อะไรต่อหายใจเข้าแล้วก็ออก แต่มองชัดๆตรงนี้ก็เป็นวิปัสสนาแล้ว อนิจจังชัดๆไม่ต้องไปเมคอัพว่า เมื่อก่อนผมเราไม่งอกค่อยๆงอกค่อยๆงอกตอนนี้เต็มหัวแล้วอันนี้กลายเป็นวิปัสสนึกไป ถ้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ดูกันตรงๆเลยอย่างของแม่เนี่ยโอ้ขาวแล้วอันนี้ชัดเจนเห็นกระจกพวกเอาเจริญวิปัสสนาเลยใช่เลยใช่ไหมฮะนั่นน่ะตรงๆอย่างนี้ ทีนี้ที่สำคัญที่สุดก็ปรับ ลมหายใจเป็นวิปัสสนาก็คือว่า รู้ว่าเข้าแล้วก็ออก ก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าแล้ว ก็ออก อาจจะพูดว่าชีวิตก็มีแค่นี้นะ ถ้าเกิดวันไหนเข้าแล้วไม่ออกก็ลากัน expire ใช่ไหมฮะ
กลับบ้านเก่า
กลับบ้านเก่า <laughs> อ่านี่เข้าใช่ไหมแล้วก็ออก เนี่ยพระพุทธเจ้าจะสรรเสริญเราปรารภเรื่องแบบนี้ ตกลงชีวิตถ้าได้ทั้งสองอย่างสมถะวิปัสสนาก็เรียกว่ากรรมฐานคือฐานของการทำชีวิตก็ไม่ผิดอะไรอ่ะเพราะว่ามันมีสติคอยคุม คอยบอกรู้ดีรู้ชั่วชั่วหลบทำแต่ดีชั่วหลบทำแต่ดี ชีวิตก็เป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า อันนี้ก็ให้ธรรมะญาติโยม มาพอสมควร ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพร้อมกัน ซึ่งแต่ละท่านที่มาวันนี้อาตมาต้องกล่าวว่าขอบคุณเป็นพิเศษ เพราะว่าหนึ่งหนาวมาก และเป็นวันที่โยมต้องหยุดทำงานแต่เสียสละมาอันนี้สุดยอด สอง มีงานที่ไทยแลนด์พลาซ่า เนี่ยหลายท่าน ลาเลยบอกทนไม่ไหวงานนี้ต้องลาพระอาจารย์แล้วฮะบางคนก็บอกอย่างนั้นก็ก็คาดว่าอยู่สองคนหลวงพ่อหลวงพ่อเตรียมกิมจิมาแล้ววันนี้ <laughs> บอกว่า
นี่ตั้งใจมาเลยนะ
เอ่อ เอ่อเนี่ยสุดท้ายเห็นไหมฮะ พลังจิตของโยมกลัวพระจะอดพร้อมๆกัน แต่มันก็มาได้เต็มห้องเหมือนกันเนี่ยพลังจิต นั้นก็ขอขอบคุณเป็นพิเศษ แล้วก็อนุโมทนาให้ญาติโยมได้มีชีวิตอยู่ด้วยกรรมฐาน มีแต่ความโล่งโปร่งสบายปกติสงบเย็นทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ